ทุกคน วันนี้บิ๊กพามาคาเฟ่ญี่ปุ่นในอยุธยาที่ต้องมากันนะ ที่ MoSo Yodia Cafe เขาทำถึงมาก บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย เข้ามาโซนด้านในมีพื้นที่กว้างขวาง นั่งสบาย แล้วก็มีมุมน่ารักน่ารักให้ได้ถ่ายรูปด้วย มาถึงก็หิวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมนูกัน เขามีเมนูให้เลือกเยอะมาก ทั้งเครื่องดื่มและขนมน่ากินทั้งนั้นเลย ซึ่งวันนี้บิ๊กตั้งใจมากินมัทฉะลาเต้ โดยเลือกแบบหวานน้อยอร่อยถูกใจมาก ส่วนขนมเลือกมัทฉะชีสเค้กมาลองชิม อร่อยเข้ากันกับมัทฉะลาเต้มากๆเลย ตัวเค้กเขานุ่มละมุนลิ้น หวานกำลังพอดี ได้รสชาติชาเขียวไปเต็มๆ หลังจากกินอิ่มแล้วเราก็มาเดินสำรวจด้านนอกกันนะทุกคน คาเฟ่เขามีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก มีทั้งมุมที่ดูเท่ๆ แล้วก็มุมที่ดูน่ารักน่ารัก โดยคาเฟ่เขามีชุดกิโมโนให้เช่าด้วยนะ ราคาเริ่มต้นที่ 250 บาท ใครที่อยากได้รูปสวยๆ ก็ลองไปเลือกชุดมาใส่ถ่ายรูปกันนะ และนี่ก็เป็นอีกโซนที่น่าเข้าไปถ่ายรูปมากๆเลย โซนสตรีทญี่ปุ่น ฝั่งชิบูย่า คาเฟ่เขาเปิดให้บริการทุกวัน ทุกคนอย่าลืมไปกันนะครับ